ดูการเมืองในต่างประเทศกันบ้างนะครับ อย่างที่ฝรั่งเศสนะครับ วันอาทิตย์นี้เขาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครับ ซึ่งบรรยากาศต้องบอกว่าสูสีมากๆ มีผู้สมัครนะครับเป็น สอง ตัวเก็งคนสำคัญนะครับ ก็คือในฝั่งของมาครองแล้วก็เลอแปนนะครับ ตอนนี้คือคะแนนเสียงต้องบอกว่าทั้งสองคนสูสีกันสุดๆเลยนะครับ คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับจะมีขึ้น ยี่สิบสาม เมษายน หรือว่าวันอาทิตย์นี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครชิงชัยทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันแต่ที่ถือว่าเด่นๆ และก็ถูกจับตามองมากที่สุดมี สอง คนนะครับ คนแรกครับถือว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจวัยเพียงแค่ สามสิบเก้า ปี เป็นผู้สมัครอิสระนะครับจากกลุ่มอองมาร์ชนะครับมีแนวคิดสายกลาง คือเอ็มมานูเอลมาครองนะครับถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ อีกหนึ่งฝั่งนะครับเป็นผู้สมัครจากพรรคขวาจัด National Front นะครับหรือว่านางมารีนเลอแปนนะครับคือทั้งสองคนตอนนี้คะแนนสูสีกันสุดๆไปเลยซึ่งในฝั่งของมาครองเองนะครับเพิ่งจะมีการปราศัยต่อหน้าฝูงชนครั้งใหญ่ที่สุดราวๆ สองหมื่น คนที่สนามกีฬาเนโรมนะครับในกรุงปารีสเขาชูนโยบายสนับสนุนเนี่ยให้ฝรั่งเศสอยู่ใน
ค่ะ
อี ยู ต่อไปรวมทั้งปกป้องตลาดในระดับยุโรปแต่คือไม่คัดค้านการค้าเสรีครับ
ค่ะส่วนฝั่งของนางเลอเพนนะคะก็หาเสียงในกรุงปารีสเหมือนกันชูนโยบายสกัดกั้นผู้อพยพและก็กลุ่มสุดโต่งรวมไปถึงการถอนตัวออกจาก อี ยู พร้อมประกาศด้วยนะคะว่าจะคืนพรมแดนให้กับฝรั่งเศสและก็คืออธิปไตยให้กับฝรั่งเศสทั้งด้านการเงินเศรษฐกิจดินแดนรวมไปถึงอำนาจนิติบัญญัติค่ะผลสำรวจล่าสุดคุณผู้ชมปรากฏว่าทั้งสองคนนี่คะแนนสูสีกันมากนะคะนายมาครองคะแนน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนนางเลอเพนนี่คะแนน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่นายฟรองซัวเฟียงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อันดับที่สามและนายชองลุกเมโลซองนะคะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รั้งอันดับสี่ขณะเดียวกันก็มีรายงานเหมือนกันนะคะว่าใกล้เกิดการเลือกตั้งแบบนี้มีเหตุระทึกขวัญขึ้นค่ะเพราะว่าตำรวจฝรั่งเศสไปจับกุมผู้ต้องสงสัยได้สองคนในเมืองมักเซยอยู่ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสนะคะเตรียมจะมีแผนในการก่อการร้ายแต่ปรากฏว่าจับกุมได้ซะก่อนค่ะแต่ว่าทางการก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของแผนก่อการร้ายครั้งนี้บอกเพียงแต่ว่าจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยก่อนวันเลือกตั้งให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะ
บรรยากาศเองก็ถือว่าใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ ตอนนี้สูสีสุดๆเลยครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสคนใหม่นะครับ